เอาสวัสดียูริรอบที่แล้วว่าเราจำได้ว่าเธอจะมีเรื่องอะไรคุยกับเราอย่างนั้นเหรืออันนี้อรุณสวัสดิ์นะเกษตรกรรุนหวัดกินกาแฟหน่อยไหมอันเนี้ยอรุณสวัสดิ์นะมีอะไรหรือเปล่าอ่ะเธอเป็นหมอคนนั้นใช่ไหม <laughs> หมอหมอไหนอ่ะหมอผีบ่จะว่าเป็นพี่ลมบ้านเรามีกาแฟเหรอเนี่ยเออขอโทษนะเกษตรกรฉันอยากกินนะแต่กินไม่ได้เนี่ยสิเออใช่ฉันมีธุระเลยมาที่นี่นะเออฉันเห็นว่าประวัติทางการแพทย์ของเธอมันมีข้อมูลที่ขาดไปอ่ะหมายความว่าเยี่ยงไรกันอันนี้ขอคำอธิบายเพิ่มเติมสิฉันแค่จะถามบางข้อนะแล้วเธอก็กรอกแบบฟอร์มให้ฉันนิดหน่อยนะไม่นานหรอกโอเคโอเคได้เลยฮะ อ๋อยื่นแบบฟอร์มเฮ้ยอะไรร่วงไว้เดี๋ยวเราหยิบให้เองอันเนี้ยมันคืออะไรเลย อ่ะคืนให้นะเออขอบคุณนะ เออมันเป็นรูปฉันกับลูกพี่ลูกน้องของฉันน่ะฉันพกรูปของเราสองคนไว้ตลอดเลยอ่ะอ๋อเป็นญาติยูริเหรอนี้อุ้ยแล้วอันนั้นเป็นยูริตอนเด็กๆนะเนี่ยเฮ้ยยูริตอนเด็กๆก็น่ารักอันนี้นะฮะแล้วทำไมหัวเขียวมาตอนโต <laughs> อ๋อยูรินี่คือย้อมสีผมเหรอก็นึกว่าเขียวมาตั้งแต่เกิด <laughs> เออโทษทีนะมันติดนิสัยอ่ะเออเธอไม่มีทางรู้เลยอ่ะว่าวันไหนจะเป็นวันสุดท้ายของเธออ่ะเอ้าอย่าบอกนะว่าน้องคนนี้เขา อ๋อนี่คือเหตุผลที่ยูริอาจจะมาเป็นหมอหรือเปล่าอันนี้นะฮะเออเออแอบมีประวัตินะฮะแอบมีความหลังอันนี้นะฮะ อุ้ยแอบเศร้าอุ้ยยูริปาดน้ำตาเลยเมื่อกี้ เอาละเรามาเริ่มการกรอกแบบฟอร์มกันเลยดีกว่าไหม โอเค แล้วก็กลับมาร่าเริงอีกแล้ว <laughs> โอเคได้ได้ก็สมกับเป็นยูริดีนี้นะปรับอารมณ์ไวดีนะฮะเอาแล้วผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะผมวันนี้เรากลับมาเกม Coral Island อีกครั้งหนึ่งนะผมใน part ที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วจำไม่ได้นี่เฮ้ยแล้ววันนี้มีจดหมายด้วยครับผมวันนี้จดหมายจากใครครับเนี่ยถึงคาเซตกรนะผมนะยินดีด้วยนะฮะ rank เมืองคุณถึง rank D แล้วนะเออจะว่าไป rank เมืองเราถึง rank D แล้วนี่หว่านะฮะเราได้เพิ่มหนังสือใหม่เข้ามาในคอลเลคชันในห้องสมุดด้วยนะอันนี้ไม่สนใจข้ามไป skip ข่าวที่น่าตื่นเต้นเมื่อเมืองนี้อยู่ใน rank D แล้วเราจะได้รับเงินสนับสนุนมากขึ้นนะนั่นหมายถึงอุปกรณ์คุณภาพชีวิตขั้นสูงที่จะช่วยคุณได้อะลองดูสิตอนนี้เรามีเครื่องรูปสัตว์อัตโนมัติเครื่องรูปสัตว์อัตโนมัติเครื่องรูปสัตว์อัตโนมัติน่าจะช่วยดูแลสัตว์ของคุณคอมพิวเตอร์มีช้อปปิ้งออนไลน์ด้วยนะฉันมีพิมพ์เขียวพร้อมแล้วอะแต่ฉันต้องการวัสดุสำหรับการวิจัยและพัฒนาแวะมาที่ห้องทดลองเพื่อดูอุปกรณ์อื่นๆที่มีจำหน่ายในขณะนี้นะจากหลิงนะครับอันนี้อ๋อ อุ้ยได้เรื่องได้เรื่องนะฮะอันนี้โตหรือยังอะอุ้ยอันนี้ก็ยังไม่โตเลยอะโอ้โหแล้วทางนั้นวันนี้เราก็ไม่มีกินสิเงี้ยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ขายของเหมือนเดิมไปแล้วกันนะฮะเออจะว่าไปเราจะต้องขายไข่กับนมด้วยนะครับอันนี้นะฮะเออเพราะว่ารอบที่แล้วเรามี quest จากแซมนะผมนะแซมบอกว่าให้เราเออเอาไข่กับนมมาขายนะผมนะเพราะฉะนั้นแล้วน่าจะเอาไข่กับนมไปแปรรูปไม่ได้นะครับอันนี้นะฮะอ๋อ essence สลาเคียวผมจะต้องเอาไปถวายนะครับอันนี้นะฮะโอเคจัดไปเริ่มจำได้แล้วเริ่มจำได้แบบเค้าลางแล้วนี้นะฮะ เอาแล้วเดี๋ยวก่อนผมปุ่มผมเปลี่ยนอีกแล้วเหรอโอ้ <laughs> ต้องมาปรับปรุงใหม่อีกแล้วเดี๋ยวเราไปรดน้ำก่อนนะครับอันนี้นะฮะแล้วก็เออเดี๋ยววันนี้อ๋อผมจำได้แล้ววันนี้เรามีภารกิจที่จะต้องไปทำที่ค้างคานะครับผมนะเออเราจะต้องไปหาเห็ดแต่ดำให้หลิงนะครับเหมือนจะต้องหาอีกอันหนึ่งหรือเปล่าเออถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปลงเหมืองกันนะผมนะไปล่าสลามกันนะครับวันนี้นะฮะจาก quest ของเออเจียวเจียวอะไรสักอย่างมึงใครวะเนี่ย <laughs> อ่าเดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวผมเอา essence สาหร่ายเคลไปถวายก่อนละกันนะครับอันนี้นะฮะจะได้เอาไปบูชาเทพธิดาเนาะนี้นะเราจะได้ผ่านสักที <laughs> เอออย่างน้อยก็ได้ถึงระดับขั้นสี่แล้วป่ะนี่ไงได้น้ำยาอะไรมาวะเนี่ย essence สาหร่ายเคลระดับออสเมียมเลยเหรอโอ้โหระดับสีม่วงเลยมันคืออะไรก็ไม่รู้นะฮะส่วนพรของเทพีนี่น่าจะได้ตอนที่เรานอนนะครับอันนี้นะน่าจะได้ในวันพรุ่งนี้เช้านะผมนะเดี๋ยวมาดูกันว่าพรที่ว่านั้นคืออะไรนะครับอันนี้นะแล้วก็ไหนๆก็เดินมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราเดินหาเห็ดแตดำแล้วกันนะฮะโอ้โหแล้วถ้าตอนเนี้ยตอนเช้าเนี่ยผมหาเห็ดแตดำไม่เจอเนี่ยผมจะทำยังไงในชีวิตเนี่ย <laughs> เออเพราะว่าเราจะต้องส่ง quest กับหลิงวันนี้นะครับอันนี้เออเฮ้ยเราสนิทกับชาเอมถึงขั้นชวนไปกินขนมได้แล้วเหรอเนี้ยอุ้ยเออเราเริ่มสนิทกับคนในเมืองแล้วว่าจริงๆมันควรจะสนิทเร็วกว่านี้เนี่ยนะเห็ดแต่ดำไม่เจอเลยเจอแต่เกาลัดปะโทเดี๋ยววันนี้ต้องไปลงเหมืองด้วยนะฮะเนี่ยเออจะว่าไป quest ที่ไปล่าสลามนี่ผมก็ต้องทำในวันนี้ให้เสร็จเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหชิบหายแล้วแย่แล้วฮะอันนี้เราเห็ดแต่ดำยังไม่เจอเลยสิอันนี้ประเด็นอะอ๋อมันไม่มีเห็ดแต่ดำอยู่แถวนี้เลยหาไม่เจอตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้วขอโกงเวลาได้ไหม <laughs> เดี๋ยวทำไมโกงเวลาบ่อยจังอะเออมันหาไม่เจอคุณผู้ชมแล้วมันต้องหาให้เจอภายในวันนี้ผมอยากได้คะแนนเครดิตอะเออถ้าเกิดว่าหาไม่เจอนี่ตุยเย่นะฮะอันนี้เราจะรับงานมาฟรีแล้วเราจะเสียเวลาชีวิตโคตรๆอยู่เอ้ยนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วโอ้โหเกือบไปแล้วแม่งโอ้โหยังดีนะที่เจอเออขอบคุณครับคุณหลิงคุณหลิงอยู่ปะครับผมเอาเห็ดแต่ดำมาส่งให้คุณหลิง item quest ส่งเลย ชึบเรียบร้อยขอบคุณนะ เย่ผ่านแล้วได้ตังค์มาเท่าไหร่เอ่ยได้ตังค์มาสี่ร้อยแปดสิบแล้วก็คะแนนเมืองอีกยี่สิบนะครับอันนี้ฉุดยอดไปเลยอ่ะถ้างั้นก็เลย quest หนึ่งนะผมนะก็เป็นส่งก้อนสลามนะผมนะเอาแล้วเมื่อกี้คุณหลิงบอกว่ามีอะไรอัปเกรดเข้ามาไม่ใช่เหรออ๋อนี่ไงพัฒนาต้องใช้อุปกรณ์ในการสร้างคอมพิวเตอร์อันนี้เหรอต้องใช้โอ้โห ต้องใช้ทองสี่หมื่นแล้วก็แบตเตอรี่อ๋อแบตเตอรี่นี่คือใช้ในเรื่องของเทคโนโลยีอะไรพวกนี้เหรออันนี้คืออะไรอะที่ป้อนอาหารสัตว์อัตโนมัติอืมที่ป้อนอาหารสัตว์เหรอเอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้ป้อนแล้วนะเออเพราะว่าเราปลูกหญ้าให้น้องเขากินข้างนอกอะครับอันเนี้ยเราก็ปล่อยให้น้องเขาเดินเล่นเราก็ไม่จำเป็นต้องให้ก็ได้เนาะอันเนี้ยอันนี้เป็นแบบฟังก์ชันเสริมการหาของป่านะครับเอ้ยอันเนี้ยดีเนี่ยอย่างเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าผมหาไอ้เห็ดแต่ดำนั่นไม่เจออะถ้าผมมีไอ้ชิปอันเนี้ยผมสามารถหาไอ้เห็ดแต่ดำเมื่อกี้เจอได้นะครับโดยแบบง่ายๆเลยเออถ้ามีนะอันเนี้ยแสดงว่ามันจะต้องเอาไป combo กับคอมพิวเตอร์ซึ่งโอ้โหกว่าจะได้ <laughs> อ่าไหนๆก็มาแล้วนะฮะเดี๋ยวขอแวะไปดูร้านของแซมหน่อยละกันนะฮะว่ามีอะไรมาขายเพิ่มหรือเปล่านะอันนี้เออจะทันหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยไอหาเมือกสลามเนี่ยแซมหวัดดีอุ้ยนี่ไงมีของใหม่มาขายมีอะไรมาขายบ้างอะเพื่อนเมล็ดหัวเผือกนะครับผมนะอันนี้เป็นอะไรอะเมล็ดอาร์ติโชกคืออะไรวะมันกินได้ไหมมันดูไม่อร่อยเลยอะเฮ้ยดอกเนี้ยสวยเมล็ดผักกวางตุ้งเฮ้ยเมล็ดข้าวบาเล่อ๋อนี้เมล็ดองุ่นว่ะก็มีอะไรมาขายเพิ่มนะแต่ว่าเมล็ดชาเรายังไม่มีเลยว่ะอันเนี้ยอันทั้งนั้นผมซื้ออันนี้ไปปลูกเล่นๆละกันนะฮะนี้เออในพื้นที่ไร่เรามีพื้นที่ว่างกี่แปลงวะไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเอาไปปลูกมั่วๆแล้วกันนะซื้อไปสักสิบสิบสองอะเออไม่รู้เหมือนกันฮะว่าไร่เราว่างเท่าไหร่นะสวัสดีเอว่าวันนี้ฉันทำทาร์ตผลไม้มาด้วยอ่ะฉันใช้บลูเบอร์รี่สดๆอ่ะแต่ว่าจริงๆใช้ผลไม้อะไรทำก็ได้นะอุ้ยจริงอ่ะป่ะเฮ้ยถ้างั้นเดี๋ยวเราให้แคนเบอร์รี่เอว่าไหมอันเนี้ยเออเอาเอว่าเอาแคนเบอร์รี่ไปทำอันนี้ไหมทำเป็นขนมไหมเนี้ยขอบคุณมากนะอุ้ยเรียบร้อยทีนี้ก็ได้ใจแล้วอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะ quest ชาวเมืองของคุณหลิงทำเสร็จไปแล้วนะครับวันนี้นะถ้างั้นเดี๋ยวเราเก็บของก่อนนะครับแล้วก็เอาไอ้เมล็ดดอกไม้นี้ไปปลูกนะครับวันนี้ไม่รู้พื้นที่พอหรือเปล่าที่เราต้องใช้ก็คือสิบเอ็ดอันเหรอแล้วทำไมแปลงกูมันมั่วซั่วตัวเหลี่ยงงี้วะ <laughs> ไม่เงยแปลงผักเฮ้ยนี่เก็บได้แล้วนี่หว่าเอ้าเก็บได้แล้วนี่อ๋อนี่ไงโตแล้วบีทนะครับผมนะฮะอ่ะโอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปล่าสลามกันนะครับวันนี้นะเดี๋ยวเราไปลงเหมืองกันไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะเนี้ยสลามอ่ะเพราะว่าตอนที่เราฆ่าสลามได้มันก็ไม่ได้มีโอกาส drop ทุกรอบอะเนาะเนี้ยนะฮะต้องส่งให้ใครวะเนี่ยชาวเมืองต้องการส่งก้อนสลามให้กับเจียวดานคือใครวะ <laughs> ใคร ใครวะเออหรือมันเป็น เอ็น พี ซี ที่ไม่ใช่ตัวหลักวะเออเพราะว่าในเกมนี้มันก็มี เอ็น พี ซี ที่มันไม่ใช่ตัวหลักนะครับอันนี้นี่อ๋อต้องอ๋อไอหมอนี่เหรอเอ้าตอนแรกจำได้ว่าไม่ได้ชื่อนี้ไม่ใช่เหรอเอาไม่เป็นไรไอที่กิวนี่มันปิดตอนไหนวะเออเพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปส่งภายในวันนี้นะผมนะแล้วก็ตอนนี้มันก็บ่ายสามแล้วด้วยสิไม่รู้ว่าทันหรือเปล่าวันนี้นะฮะสกอตทำอะไรเพื่อน เออเธอรู้จักเพลงนี้ กูไม่คุยกับมึงต่อแล้ว <laughs> เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวมันมีมาให้ตั้งแต่แรกเลยเหรอ จำได้ว่ามันไม่มีตัวอะไรวะเนี่ย เนี่ยค่าสลามก็ไม่ได้เมือกสลามโถเอ้ยลงมาได้สักพักยังไม่ได้ก้อนสลามมันสักก้อนเลยอะขอเจอดันสลามได้ไหมแบบสักสิบตัวเออแล้วก็ต้องมาหาทางลงอีกแล้วเหนื่อยใจจังมีสลามไหมนี่นี่นี่สลามสลามสลาม ชึบชึบ ได้ไหมไม่ได้เนี่ยยังเกลือเลยโอ้ยแม่งเอ้ยมาตามหาสลามแม่งไอ้ของพวกนี้ก็ล่อหน้าล่อตาเหลือเกิน <laughs> อีตอนมาหาของมาหาแร่ไม่ค่อยจะเจอเออโอ้โห drop อย่างยากเลย เฮ้ยเฮ้ยเราเจอสลามโอ้โหเฮ้ยอย่างเงี้ยได้อย่างงี้น่าจะได้แน่นอนก้อนสลามสิบอันไปขอขอเลยนะ ฮะ ถามจริงเดี๋ยวเมื่อกี้เจอสลามแบบตัวใหญ่เป็นฝูงเลยนะแต่ได้ก้อนสลามมาแค่ก้อนเดียวเฮ้ยแต่ครบแล้วนี่หว่า <laughs> ครบแล้วนี่หว่าเฮ้ยครบแล้วเฮ้ยครบแล้วครบแล้วครบแล้วเดี๋ยวก่อนนะไปส่งทันปะยังทุ่มหนึ่งอยู่เลยนะฮะอย่าเพิ่งโลกอย่าเพิ่งโลกผมว่าทันผมว่าทันอันเนี้ย อุ้ยนี่ไงยังอยู่ยังอยู่ลุงเกงอยู่เออไอให้ item สำหรับ quest อ่ะจัดไปโอ้ขอบคุณนะเรียบร้อยเสร็จภารกิจโอ้โหได้ตังค์มาสองร้อยเจ็ดสิบนี่ทำเพื่อสองร้อยเจ็ดสิบมาเนี่ยนะเฮ้ยแต่เราก็มี quest อีกรอบนึงนี่หว่านี่คืออะไรวะเนี่ยต้องการแร่ทองเจ็ดอันนะครับอันนี้อุ้ยรับได้อันเนี้ยดีไม่ดีเราครบแล้วด้วยนะนี่ไงครบแล้วมีต้องสามสิบกว่าอันจัดไปอันเนี้ยจริงๆมันเป็น quest ตอนต้นเกมหมดเลยนี่หว่าเนี่ย แสดงว่าแบบว่าเราไม่ได้มาทำ quest ในกิลเลยเนี่ยเออแต่ว่าไปก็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 จริงอันนี้ก็จริงเออก็ถือว่าได้งานอยู่นะครับวันนี้นะฮะถือว่า quest ที่เราทำมานั้นครบเคลียร์โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะสาเกขายได้ขวดละหกร้อยเลยเออเฮ้ยแสดงว่าผมจะต้องเก็บข้าวไว้ทำทุนเดี๋ยวก่อนนะผมจะต้องทำไอ้ถังหมักเยอะๆแล้วแต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวผมขอไปตัดไม้ก่อนนะเนี้ยเนี่ยตัดไม้ตอใหญ่ก่อนเออเพราะว่าตอนนี้พลังงานเราเหลือนะวันนี้นะวิธีผ่านพลังงานที่เร็วที่สุดก็คือตัดไม้นี่แหละฮะแถมอีกอย่างหนึ่งเราจะต้องใช้ไม้เนื้อแข็งด้วยนะครับอันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วรีบโละเลยแล้วกันนะแล้วสวนน้อยๆของเรานี่เมื่อไหร่จะโตเนี่ย <laughs> ไอ้ต้นพวกนี้ยังไม่โตเต็มที่นะฮะเนี่ยเออต้องรอโตกว่านี้อีกอะไม่มีแล้วเหรอไม้ตอใหญ่อะเฮ้ยแสดงว่าไม้ตอใหญ่ในฟาร์มเรานี่มีทั้งหมดสี่อันเหรอสี่อันเองเหรอเออไม้เนื้อแข็งนี่เดี๋ยวก่อนนะต้องเก็บไว้ดีๆก่อนนะฮะต้องคิดดีๆก่อนว่าจะใช้เอาไปทำอะไรจบวันนะฮะนี่หุยเนี่ยสาเกขายได้แพงมากโอ้หกร้อยเลยนะแสดงว่าไอ้สาเกขวดต่อไปเดี๋ยวผมขออันนี้ก่อนดีกว่าวะเออเก็บไว้ไปประกวดก่อนนะฮะเพราะว่าเออเห็นมีคุณผู้ชมที่เข้ามาดูนะเขาบอกว่าเออเขาประกวดเกี่ยวกับพวกความหลากหลายด้วยนะครับอันนี้นะฮะเออเพราะฉะนั้นแล้วเราจะประกวดแต่ผลไม้อย่างเดียวไม่ได้นะครับอันนี้แล้วมันก็ใกล้แล้วด้วยอันนี้ <laughs> รอบนี้ขอสักสองหมื่นไปเนี่ยเวอร์ไปไหมอันนี้เวอร์ไปเนาะดูสิฮะคุณผู้ชมตังทั้งนั้นอันเนี้ย <laughs> เอ๊ะแต่จะว่าไปผมไม่เห็นได้พรจากเทพธิดาเลยเออมันข้ามวันแล้วไม่ใช่เหรอทำไมผมยังไม่ได้พรนะหรือได้แล้ววะพรจากเทพธิดาเอ้านี่ไงพรจากเทพธิดากดคลิกซ้ายนะครับผมนะคืออะไรอ่ะได้ buff รายวันอะไรประมาณนั้นป่ะอ๋อพรจากเทพธิดานี่คืออย่างนี้นี่เองอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปหาเอ่ออีเวนต์ตัวละครทำสักสองสามเหตุการณ์แล้วกันนะฮะอ่ะเอว่ากันเลยเนี่ย <laughs> บรรจงเลือกเลยนะนี้ไปยังห้องครัวของเอาอันนี้อันนี้เหมือนจะไปแล้วไม่ใช่เหรออันนี้เดี๋ยวผมไม่สนใจแล้วผมไปร้านขายสัตว์ดีกว่า เอาปิดวันเสาร์โอ้โหหาเอ้ย เอาดินดาอยู่ปะนี่ขอโทษนะวันนี้เราปิดร้านอีกแล้วเหรอ <laughs> ปิดหมดเลยซึมยังอะแต่ก็ไม่เป็นไรอะจริงๆเสาร์ที่มันก็เป็นวันหยุดอะเนาะอันเนี้ยเราผิดเองแหละเราพลาดเองที่มา <laughs> อุ้ยน้องแอปเปิลอย่าเดินติดนะลูกนะอันเนี้ยอย่าซนเหมือนน้องธามะจังนะอันเนี้ยหรือติดไปแล้ววันนั่นแป๊บนึงนะคือคือแบบน้องธามะจังซนแค่คนเดียวพอโอเคป่ะนานติดไปแล้วแม่งไม่ทันแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้วลูกสาวผมไปทำอะไรต่อดีวะแป๊บนึง <laughs> เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเอ้ยมีเหตุการณ์ของลิลลี่นะผมนะไปไหมอันนี้เฮ้ยแต่มันตอนเย็นอีกแล้วว่ะไปยังโรงแรม coral ในช่วงเก้าโมงใช้ได้เฉพาะในวันเสาร์และวันอาทิตย์เท่านั้นเอ้าวันนี้วันเสาร์อะดีก็พอดีดีนิ่งไว้นะอย่าขยับมากเกินไปนะคะลุงขอเวลาหนูแป๊บนึงนะใกล้จะเสร็จแล้วอุ้ยว่าภาพเหมือนเหรอเออโอเคอุ้ยน้องกำลังตั้งใจวาดรูปคุณลุงนะครับอันนี้แตนแตนมาดูสิคะคุณลุงคิดว่ายังไงบ้างอะไหนดูสิลูก เฮ้จมูกลุงดูใหญ่นะแต่ก็ว้าวภาพวาดสวยมากเลยอะวาเลนติน่าไปกันเถอะเราจะได้อาหารแล้วไปนั่งชิลสักที่กันดีกว่าไหมหนูต้องกินอะไรก่อนนะเราควรไปที่กระท่อมชายหาดกันก่อนไหม ไม่ไม่เอาค่ะคุณลุงหนูไม่อยากไปอ่ะ <laughs> วาเลนติน่าลูกอยู่ในวัยต่อต้านเหรอนี้หนูอยากได้เค้กจากคุณแฟรงค์อ่ะเราไปที่ร้าน hangout กันได้ไหมคะได้โปรดนะโอ้โห <laughs> สายตาเอาไงดีเราไปเอวเพื่อนอันนี้หลานอ้อนนะหลานอ้อนนะอันเนี้ยแม่ไม่เคยปล่อยให้หนูไปหลังมืดเลยอ่ะเออเร็วเข้าคุณลุงราฟาเอลไปกันเถอะไปกันเถอะก่อนที่แม่จะจับเราได้นะ <laughs> ชิบหายแล้วราฟาเอลทำไงดีเออถ้าเป็นแบบนั้นนะลุงก็ต้องไปถามซูกิก่อนนะ แล้วซูกิกำลังฟังอยู่ไงเนี่ยที่บอกว่าถามซูกินี่หมายถึงอะไรเหรอจุดๆเลยอันนี้ <laughs> แม่มาเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันนะอาชีพหายแล้วนี้อ่าไม่นะคุณลุงช้าเกินไปแล้วอะ <laughs> ช้าเหรอหมายถึงอะไรอะหนึ่งในพวกเธอต้องเริ่มพูดในเร็วๆนี้นะเออโอเคเออฉันพูดเองก็ได้ฉันกำลังพาวาเลนติน่าไปกินเค้กที่ร้านแฟรงค์น่ะก็ต่อเมื่อตอนที่เธอโอเคด้วยอ่ะเอิมเธอโอเคไหมล่ะถ้าไม่แล้วก็เราก็จะไปหาอะไรกินกันที่กระท่อมชายหาดอ่ะโอ้เข้าใจแล้วใช่ไม่เป็นไรหรอกแค่อย่าอยู่ดึกเกินไปก็พอแล้วตกดึกแล้วร้านมันเสียงดังเกินไปอ่ะอ๋อโอเคขอบคุณนะเย่ขอบคุณนะคะแม่เออจริงๆมาบอกกับซูกิตั้งแต่แรกก็จบแล้วเนี่ยเห็นไหมคะคุณลุงหนูบอกลุงแล้วว่าแม่ต้องโอเคอ่ะไม่ไม่หนูไม่ได้พูดอย่างนี้ลูก <laughs> ตอนแรกเมื่อกี้บอกจะหนีแม่ไปอยู่เลยอันนี้เออนั่นไม่ใช่สิ่งที่เราบอกลุงก่อนหน้านี้เลยนะแล้วดูหน้าราฟาเอลแบบคือแบบมองบนไม่รู้จะบนยังไงละตอนนี้โอ้ลุงราฟาเอลทึ่มมากเลยค่ะโอเคอีเวนต์ราฟาเอลก็ประมาณนี้นะผมนะก็คือโอหลานอันนี้นะฮะ quest วากุมันจะต้องไปที่กระท่อมชายหาดนะผมนะแต่ไม่ได้ดูเวลาว่ะเมื่อกี้ เว้ยนี่ไงเข้า quest แล้ว ของวากุใช่ไหมอันนี้น่าจะวากุแหละเออเนี่ยวากุไงเกษตรกรหนูซูกิเสียดายเพิ่งมากันนะไม่งั้นก็นั่งกินกับเราก็ได้นะครั้งหน้าละกันนะคะอลิสกับหนูนะมีธุระนิดหน่อยอะเราอบของให้แขกเราคืนนี้พอดีอะเอออาหารอร่อยไหมคะทั้งสองคนอร่อยเหมือนทุกทีเลยนั่นแหละแต่ก็ไม่ค่อยมีอะไรให้เลือกเท่าไหร่นะเมนูปลาไม่มีคำว่าเยอะเกินหรอกฉันจะบอกให้เออเห็นด้วยเลยค่ะแต่ช่วงหลังเนี้ยปลาที่จับได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอะแล้วเดี๋ยวนี้ปลาแพงมากด้วยอะเราไม่ได้มีสต็อกของเหมือนเคยแล้วอะค่ะปลาแทบจะท่วมทะเลอยู่แล้วอะแต่เดี๋ยวนี้มีแต่ซาดีน่ะบางทีพ่ออาจจะจับตัวดีๆมาหมดแล้วละมั้งไม่หรอกไร้สาระพวกประมงเดี๋ยวนี้น่ะมันไม่ยอมตั้งใจทำงานกันก็แค่นั้นแหละบางทีแกก็ตามรอยฉันแล้วก็รับช่วงต่อนะซูกิกับจิมเนี่ยคงมีทางเลือกมากกว่านี้อ่ะเหมือนวากุจะไม่ค่อยอยากทำป่ะเหมือนวากุอยากจะเป็นเหมือนแบบพวกเอ่อพวกดาราศาสตร์ป่ะเออพวกแบบเหมือนแนวออกนักวิทย์หน่อยๆอ่ะเออโคนละสายกันเลยเนี้ย <laughs> วาตารุก็บังคับให้ลูกทำวันนี้พูดถึงแล้วก็คิดถึงมินาโตะหลานสาวฉันนะเด็กดีเลยล่ะยายหนูนั่นอ่ะไม่แสดงว่าวาตารุกับวากุนี่เป็นชาวญี่ปุ่นจริงๆนะเออ <laughs> จะว่าไปเราก็มาจากญี่ปุ่นใช่ไหมเนี้ยเกษตรกรรับช่วงต่อโรงโรงงานน้ำอ้อยของน้องชายฉันด้วยฉลาดจริงๆเลยอ่ะเดี๋ยวนี้โรงงานใหญ่โตตั้งแต่ยายหนูนั่นมาดูแลดีจังเลยนะคะเขาคงทำงานกับชาวไร่อย่างเกษตรกรหลายคนเลยใช่ไหมคะที่จริงมินาโตะอ่ะเหมือนเธอสองคนมากกว่านะเธอสองคนเป็นเด็กดีนะรับช่วงต่อโรงแรมจากพ่อแม่ไม่ได้หนีไปดูดาวแทนเหมือนใครบางคนแถวเนี้ยโอ้ยวาตารุอย่าพูดอย่างนั้น <laughs> วากูมันเสียใจนะเว้ยอย่าพูดอย่างนั้นนะอันเนี้ยอย่าพูดกับลูกอย่างนั้นคนเรามันก็มีความชอบแตกต่างกันปะวะเออ โอเคเดี๋ยวหนูกลับไปที่โรงแรมดีกว่านะคะเออกินให้อร่อยนะคะทั้งสองคนโอ้โหแล้วอลิสเก่งมาก <laughs> อลิสแบกลังมะพร้าวไปแบบโอ้โหโอ้โหซูกิก็พอๆกันเลยเออพ่อผมไม่ได้ดูดาวอย่างเดียวสักหน่อยฉันภูมิใจในตัวเด็กสองคนนั้นนะสองแฝดอะรับช่วงต่อกิจการครอบครัวให้บริการชาวเมืองสตาร์เลต โอ้ยวากูนี่โมโหแล้วนี่ไงขึ้นแล้วไปกันได้หรือยังอะ อืมก็ไม่แปลกนะที่วากูจะโกรธอะเออก็พอเข้าใจนะเนี้ยเออไปก็ไป จริงๆวาตารุก็ควรจะเข้าใจลูกชายมากกว่านี้สักหน่อยเนาะเนี้ย <laughs> แล้วเจอกันนะเจ้าหนูแต่ก็แอบเห็นใจวากูเหมือนกันนะเนี่ยเนาะเอานี่ไงวากูอยู่นี่เอาก็กินข้าวกับพ่ออยู่นี่ <laughs> ฉันตื่นเต้นทุกครั้งเลยที่เวลาที่ได้ดูดาวอ่ะเหมือนกำลังมองแสงจากเออเมื่อหลายพันปีก่อนเลยอ่ะนี่ไงวากูชอบนะฮะนี้เออชอบดูดาวนะครับวันนี้ดาวบางดวงอ่ะที่เรากำลังมองอยู่อ่ะอาจจะหายไปแล้วก็ได้อ่ะมันอาจจะดับไปเมื่อนานมาแล้วอ่ะแค่มันใช้เวลานานกว่าแสงนั้นจะมาถึงเราอ่ะโอ้เออเออเออใช่ใช่ใช่อันนี้เหมือนจะเคยเรียนอยู่นะฮะแต่ว่าลืมไปแล้วนะฮะเออพอวากูมาพูดให้ฟังอย่างนี้ก็เออแอบนึกถึงเหมือนกันเนี่ยเออแอบรู้สึกแบบว้าวเหมือนกันผมมีแร่ทองเท่าไหร่แป๊บนึงนะแร่ทองห้าเหรอเดี๋ยวผมเอา pickaxe ไปอัปเกรดดีกว่านะครับตอนที่เราไปหาแร่ทองเดี๋ยวเราจะได้หาได้แบบสบายๆมากขึ้นนะครับ เอาปิดแล้วเลย <laughs> ทำไมปิดเร็วจังทำไมวันนี้มัน fail อะไรอย่างนี้วะเนี่ยแป๊บนึงนะจะไปไหนแม่งก็ปิดอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมไปลงเอ่อเหมืองดีกว่านะครับวันนี้นะเดี๋ยวไปหาแร่ทองเพิ่มเอาแล้วไม่ได้เอาอันนี้มาโอ้ยทำไมชีวิตกูเป็นอย่างนี้วะเนี่ยทำไมกูขี้ลืมอย่างนี้ ไม่ได้เอาอันนี้มาเขาเรียกว่าไงนะไม่ได้เอาเออของที่ไว้สู้กับมอนมานี้นะเอาไม่เป็นไรเน้นขุดอย่างเดียวก็ได้อุ้ยเจอไอตัวน้องแมวนี้อีกแล้วไอตัวนี้มันร้ายเนี่ยแป๊บนึงอย่าไปยุ่งกับมัน <laughs> ว้ายเจอสลามข้อดีของการไม่เอาอาวุธมาก็คือเราไม่ต้องคอยพะวงสู้กับ monster นะครับวันนี้นะเราไม่ต้องเสียเวลาสู้กับ monster นะครับเราหนีอย่างเดียวนี้ <laughs> นี่คือข้อดีวันนี้ก็ได้ตังค์อยู่อะแต่ก็คือวันนี้ก็ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่นะเดินเล่นมั่วเยอะอยู่เหมือนกัน <laughs> เอาน้องแอปเปิลแล้ววันนี้จะเข้านอนยังไงเนี่ยลูก <laughs> แล้วชอบไปเล่นซนกันตรงนั้นจังเลยนะไม่เข้าใจนะฮะอันเนี้ยป้าช่วยอะไรไม่ได้แล้วลูกวันนี้ก็นอนข้างนอกไปนะลูกนะวันเนี้ย <laughs> อุ้ยไหนดูดิวันนี้ตังค์มาเท่าไหร่เนี่ยโอ้ยได้ตังค์มาเจ็ดพันแปดพันเก้าพันโอ้โหก็ได้มาเยอะอยู่นะฮะนี้โอเคผมเดี๋ยวผมขอพักตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเกม Coral Island นะผมใน part ที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ไม่ได้ดูมาน่าจะ part ที่ยี่สิบหกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะวันนี้นะโอเคผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่เข้ารับชมกันจนจบนะผมนะไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าคลิปหน้าเกมหน้านะผมว่าจะเป็นเกมอะไรผมสวัสดีก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีผม